ลิเดีย อวดความแบ๊วสู้น้องเดมี่ สามีเห็นแล้วแซวสนั่น ลูกสองไม่พอจ้า เป็นคุณแม่สุดสตรองตัวจริงเลยนะคะสำหรับลิเดียซันรัตหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เจ้าตัวก็ได้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสามีแมทธิวดีนค่ะ จนทั้งคู่ก็ต้องห่างจากลูกๆน้องดีแลนและก็น้องเดมี่ค่ะ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือนเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วค่ะ พร้อมอัปเดตความน่ารักความน่าชังของลูกๆ ให้แฟนคลับได้ติดตามกันเป็นประจำเลยค่ะ ล่าสุดนะคะแม่ลิเดียก็ได้ว่างจากการเลี้ยงลูก ขออวดภาพสวยๆเสิร์ฟความแซ่บซะบ้างค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าแบ๊วกว่าลูกก็แม่นี่แหละค่ะ ซึ่งลุคแซ่บๆของคุณแม่นะคะ ก็ทำเอาคุณพ่อแมทธิวเห็นแล้วยังหลงไหล ถึงขั้นบอกเลยว่าลูกสองไม่พอมั้งที่รักค่ะแม่แม่แม่หวานฉ่ำขนาดนี้ ลูกสามก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะคุณพ่อแมท
โอ้ยอร่อย อร่อยใช่ไหม ทำหน้าหวานทำตาหวานก่อน อร่อย อร่อย หัวเราะสบายใจ สบายใจอะค่ะเดมี่ สบายใจเหรอะคะ สบายใจเหรอ อ้าวสบายใจยิ้มใหญ่เลย นิ่งจังเลย สามสิบหกจุดแปดเลยนะเราอ่ะฮะ ฮะสามสิบหกจุดแปดนะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ